เคยไหม ที่คุณเลื่อนดูหน้าฟีดโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ แล้วบังเอิญไปเจอโปรไฟล์ของเพื่อนคนหนึ่ง หรือคนที่คุณรู้จัก โปรไฟล์ที่แทบไม่มีความเคลื่อนไหวเลย รูปโปรไฟล์อาจจะเป็นรูปเดิมมาหลายปีแล้ว โพสต์ล่าสุดก็อาจจะย้อนไปเป็นเดือน หรือเป็นปี หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ ในใจของคุณตอนนั้นคิดอะไรอยู่ เราอาจจะเผลอคิดไปว่า ชีวิตเขาคงจะน่าเบื่อ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้แบ่งปันเลยสินะ หรือบางทีเขาอาจจะกำลังไม่มีความสุขอยู่หรือเปล่า กำลังเจอปัญหาอะไรในชีวิตหรือเปล่า ถึงได้เงียบหายไปแบบนี้ โลกของเราที่เต็มไปด้วยการอัปเดตสถานะ การแชร์เรื่องราวทุกฝีก้าวทำให้ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่แปลกประหลาด น่าสงสัย และเรามักจะตีความมันไปในแง่ลบโดยอัตโนมัติ เรามองความเคลื่อนไหวว่าเท่ากับความสุข มองการแบ่งปันว่าเท่ากับการมีชีวิตชีวา ดังนั้นเมื่อใครคนหนึ่งเลือกที่จะไม่ทำสิ่งเหล่านั้น เราจึงสรุปเอาเองว่าชีวิตของเขาคงจะขาดสีสัน ว่างเปล่า แต่ความจริงแล้ว ความเงียบบนโลกออนไลน์ อาจเป็นสัญญาณของชีวิตที่เปี่ยมล้นในโลกแห่งความเป็นจริงก็ได้ ลองจินตนาการตามนะ ว่าชีวิตของคนคนหนึ่งเปรียบเสมือนสวนสวยหลังบ้าน บางคนชอบที่จะเปิดประตูสวนของตัวเองให้ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชม ถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆที่เขาปลูก แบ่งปันผลไม้ที่เขาดูแลมาอย่างดีให้ทุกคนได้ลิ้มลอง พวกเขาได้รับความสุขจากการแบ่งปัน จากการที่ได้เห็นคนอื่นชื่นชมสวนของเขา ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ในทางกลับกันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าสวนหลังบ้านของเขาเป็นพื้นที่ส่วนตัว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาไม่ได้อยากจะปิดกั้นใครนะ แต่ความสุขของเขาไม่ได้มาจากการให้คนอื่นเข้ามาดู แต่มาจากการได้ใช้เวลาอยู่ในสวนนั้นตามลำพัง ได้รดน้ำต้นไม้พรวนดินเงียบๆ ได้นั่งอ่านหนังสือใต้ร่มไม้ ได้มองดูผีเสื้อบินว่อนไปมา โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาเห็น สวนของเขาก็สวยงามไม่แพ้กัน ดอกไม้ก็เบ่งบานไม่ต่างกัน เพียงแต่ความงามนั้น เขาเลือกที่จะเก็บไว้ชื่นชมเอง หรือแบ่งปันกับคนใกล้ชิดไม่กี่คนเท่านั้น ความสุขของเขาสมบูรณ์ในตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีการรับรองจากสายตาของคนภายนอก คนที่ไม่ชอบโพสต์โซเชียลมีเดียก็อาจจะเป็นคนประเภทหลังนี้แหละ ชีวิตของพวกเขาไม่ได้ว่างเปล่าเลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกัน มันอาจจะเต็มเต็มไปด้วยประสบการณ์จริงที่เขากำลังซึมซับอย่างเต็มที่ จนไม่มีเวลาหรือความต้องการจะหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกเพื่อแบ่งปัน ตอนที่พวกเขากำลังกินอาหารมื้ออร่อย พวกเขากำลังดื่มด่ำกับรสชาติ และบทสนทนากับคนที่อยู่ตรงหน้า ไม่ได้กำลังจัดมุมกล้องให้สวยที่สุด ตอนที่พวกเขากำลังดูพระอาทิตย์ตกดิน พวกเขากำลังปล่อยใจให้จมไปกับแสงสีทองที่อาบขอบฟ้า ไม่ได้กำลังคิดว่าจะใส่แคปชั่นอะไรดี พวกเขาไม่ได้ต่อต้านการแบ่งปัน แต่พวกเขาแค่ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตในขณะนั้น มากกว่าการบันทึกชีวิตเพื่อให้คนอื่นดู มันคือความแตกต่างระหว่างการเป็นนักแสดง กับการเป็นผู้ชมในโรงละครแห่งชีวิต บางคนมีความสุขกับการได้ขึ้นไปบนเวที ได้สวมบทบาท ได้รับเสียงปรบมือ แต่บางคนกลับมีความสุขกับการได้นั่งอยู่แถวหลังสุด สังเกตการณ์ทุกอย่างเงียบๆ ซึมซับเรื่องราวทั้งหมด โดยไม่ต้องเป็นจุดสนใจ การเป็นผู้ชมไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีส่วนร่วมกับละครเรื่องนั้นนะ ในทางกลับกัน พวกเขาอาจจะเป็นคนที่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ลึกซึ้งที่สุดก็ได้ เพราะพวกเขามีเวลาที่จะมองเห็นในรายละเอียดที่นักแสดงอาจมองข้ามไป อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของพลังงาน การดูแลตัวตนบนโลกออนไลน์มันใช้พลังงานนะ ทั้งการคิดว่าจะโพสต์อะไร การถ่ายรูป การเขียนข้อความ การตอบความคิดเห็น การเข้าไปดูเรื่องราวของคนอื่น ทุกอย่างล้วนดึงเอาพลังงานทางใจและเวลาของเราไปไม่น้อยเลยสำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่เป็นนักคิด หรือคนที่อ่อนไหวง่าย พลังงานส่วนนี้มีจำกัดและมีค่ามาก พวกเขาอาจจะรู้สึกว่าการเอาพลังงานไปใช้กับการสร้างและรักษาภาพลักษณ์บนโลกออนไลน์นั้น มันไม่คุ้มค่าเท่ากับการเอาพลังงานนั้นไปใช้กับโลกจริง พวกเขาเลือกที่จะเก็บพลังงานนั้นไว้สำหรับการพูดคุยอย่างลึกซึ้งกับเพื่อนสนิทเพียงคนเดียว มากกว่าการทักทายคนร้อยคนอย่างผิวเผินบนโลกออนไลน์ พวกเขาเลือกที่จะใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือทำงานอดิเรกที่พวกเขารักจริงๆ มากกว่าการเลื่อนดูชีวิตของคนอื่นไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย มันไม่ใช่การตัดสินว่าแบบไหนดีกว่ากันนะ มันเป็นเพียงแค่การเลือกจัดสรรพลังงานชีวิตที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง พวกเขาไม่ได้เกลียดโซเชียลมีเดีย แต่พวกเขารักษาพลังงานของตัวเองมากกว่า แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหม เคยรู้สึกเหนื่อยกับการต้องคิดว่าจะโพสต์อะไรเพื่อให้คนอื่นพอใจไหม เคยรู้สึกว่าตัวเองกำลังแสดงเป็นใครบางคนที่ไม่ใช่ตัวเองจริง ๆ บนโลกออนไลน์หรือเปล่า เคยรู้สึกว่างเปล่าบ้างไหม ทั้งๆที่เพิ่งได้ไลค์มาเป็นร้อย ลองถามตัวเองดูสิว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริง ๆ ความสุขของคุณหน้าตาเป็นแบบไหน ถ้ามันไม่ต้องถูกบันทึกเป็นภาพถ่ายหรือวิดีโอ ไม่ต้องมีใครมากดหัวใจให้ บางที ความสุขของคุณอาจจะเป็นการได้นั่งฟังเพลงโปรดซ้ำๆในห้องเงียบๆ อาจจะเป็นการได้ทำอาหารให้คนที่คุณรักกิน อาจจะเป็นการได้ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ โดยไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาเลย ความสุขเหล่านั้นมันจริงแท้และมีค่าในตัวของมันเองนะ การเลือกที่จะเงียบบนโซเชียลมีเดียในยุคนี้ อาจเป็นรูปแบบหนึ่งของการปฏิวัติเงียบก็ได้ มันคือการประกาศอิสรภาพเล็กๆ ว่าฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าหรือความสุขของฉันผ่านสายตาของคนอื่น มันคือการกลับมาเชื่อมั่นในประสบการณ์ตรงของตัวเอง คือการโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตจริง ที่ไม่ได้ถูกจัดวางอย่างสวยงามเหมือนในรูปถ่าย ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นโปรไฟล์ที่เงียบเหงาของใครบางคน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าชีวิตของเขาน่าเบื่อหรือไม่มีความสุข ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ ลองจินตนาการว่า เบื้องหลังความเงียบนั้น อาจมีสวนสวยที่กำลังเบ่งบานอย่างเต็มที่ อาจมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเล่าผ่านตัวอักษรไม่กี่บรรทัด อาจมีชีวิตที่เปี่ยมล้น จนไม่มีความจำเป็นต้องร้องขอการยอมรับจากใคร ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ พื้นที่ให้ชีวิตจริงได้หายใจ พื้นที่ให้ความรู้สึกที่แท้จริงได้เติบโต และพื้นที่ให้เราได้กลับมาเชื่อมต่อกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวของเราเอง โลกภายในของเราที่ไม่ต้องการการตรวจสอบจากใคร และนั่นอาจเป็นความสุขในรูปแบบที่สงบและยั่งยืนที่สุดแล้วก็ได้ ขอบคุณที่ใช้เวลาเดินทางเข้ามาสำรวจความเงียบนี้ด้วยกัน หวังว่าตอนนี้จะทำให้คุณมองความเงียบทั้งของตัวเองและของคนอื่น ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ในฐานะของความขาดพร่อง แต่ในฐานะของความสมบูรณ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันในตอนต่อไป